นี่ทุกคนรู้กันไหมทำไมเกาหลีถึงมีประชาธิปไตยแข็งแรงขนาดนั้น ก็เพราะว่าเขาผ่านเหตุการณ์หนึ่งมาก็คือการสังหารหมู่กวางจูนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะจาก Channel Point View ค่ะ เมื่อไม่นานมานี้เนี่ยนะคะ เราเพิ่งจะมีเหตุการณ์การประกาศกฎอัยการศึกของเกาหลีไปใช่ไหมแล้วก็อยู่ประมาณแบบ สาม ชั่วโมงกฎอัยการศึกนั้นก็หายไป อย่างไรก็ตามค่ะเหตุการณ์นี้เป็นเหตุการณ์ที่สะเทือนไปทั้งโลกเลยทั้งโลกก็มีแต่คนพูดถึงเหตุการณ์นี้ คนในเกาหลีก็ออกมาประท้วงประท้วงอะไรมากมาย เป็นเหตุการณ์ลากยาวต่อมาอีกหลายวันนะคะ เพื่อที่ว่าอยากจะถอดถอนประธานาธิบดีที่ประกาศกฎอัยการศึกค่ะคำถามคือไอ้การประกาศกฎอัยการศึกเนี่ยมันอะไรขนาดนั้น อันนี้เราได้คุยกันไปแล้วในคลิปวิดีโอที่แล้วที่วิวสรุปเหตุการณ์นี้ให้ทุกคนฟังในรายการ Point of News นะคะ แต่สำหรับวันนี้เนี่ยนะคะต้องบอกว่าในคลิปวิดีโอที่แล้วเนี่ยวิวติดคนไว้อยู่หนึ่งประเด็นค่ะ นั่นก็คือเรื่องของการสังหารหมู่กวางจูนั่นเองที่วิวบอกไว้ว่านี่แหละคือจุดเริ่มต้นประชาธิปไตยของเกาหลีนี่คือสาเหตุที่เขาไม่เอาแล้วกับกฎอัยการศึก สรุปแล้วเหตุการณ์สังหารหมู่ครั้งนั้นมันเกิดขึ้นมาได้ยังไงมันเกี่ยวกับอะไร แล้วทำไมมันถึงทำให้ชาวเกาหลีรู้สึกเข็ดขยาดแบบฉันไม่เอาอีกแล้วนะคะ วันนี้วิวก็เลยเก็บรวบรวมเอาเรื่องราวเหตุการณ์เกี่ยวกับการเมืองเกาหลีในยุคสมัยนั้นมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะ ถ้าพร้อมจะฟังเรื่องราวที่ทั้งสนุกและได้สาระแล้วก็ไปฟังกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เรื่องของการสังหารหมู่เลยเนี่ยนะคะว่ามันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยเราต้องย้อนไปก่อนค่ะว่าเอ้ยมันมีปัจจัยอะไรยุคสมัยนั้นการเมืองเกาหลีเป็นยังไงนะคะ ต้องบอกว่าประเทศเกาหลีใต้เนี่ยนะคะเพิ่งจะก่อตั้งขึ้นในช่วงหลังสงครามโลกครั้งที่สองค่ะเพราะว่าก่อนหน้านี้เขาก็เป็นแบบอาณาจักรเป็นอะไรของเขามาใช่ไหมแล้วเขาก็แบบไปตกอยู่ภายใต้การปกครองของญี่ปุ่นอะไรในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองทีเนี้ยพอสงครามโลกครั้งที่สองจบญี่ปุ่นพ่ายแพ้ไปเกาหลีก็เหมือนได้ปลดแอกออกมาด้วยนะคะแต่ด้วยความที่โลกเนี่ยย้ายจากสงครามโลกครั้งที่สองก็เข้าสู่สงครามเย็นเลย ดังนั้นเกาหลีเนี่ยนะคะก็เลยกลายเป็นสนามหนึ่งที่ฝั่งเสรีนิยมกับฝั่งคอมมิวนิสต์เนี่ยมีการแบบว่าปะทะแนวคิดกันค่ะจนสุดท้ายเกาหลีเนี่ยแตกเป็นเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้นะคะ ทีนี้เราไม่ไปพูดถึงฝั่งเกาหลีเหนือค่ะเราพูดถึงแค่ฝั่งเกาหลีใต้ ตอนนั้นน่ะประธานาธิบดีคนแรกที่ขึ้นมาปกครองก็คือประธานาธิบดีอีซึงมันใช่ไหมคะซึ่งตอนที่ขึ้นมาปกครองเนี่ยทุกอย่างมันก็ไม่สงบไม่เรียบร้อยค่ะเพราะว่ามันเพิ่งจะมีการแยกประเทศใหม่ๆแล้วมันเป็นการแยกประเทศด้วยอุดมการณ์และเป็นการขีดเส้นแบบปึ๊ดเลยมันก็ไม่ได้แปลว่าเส้นที่ขีดไว้เนี่ยคนที่กวาดมาอยู่ในเกาหลีใต้จะคิดเห็นเหมือนเกาหลีใต้ทั้งหมดนึกออกไหมมันก็มีคนที่อยากแบบว่าเป็นคอมมิวนิสต์อยากอยู่กับเกาหลีเหนืออยากอะไรแล้วมันก็เกิดเป็นความวุ่นวายเกิดเป็นอะไรมีการประท้วงจนอีซึงมันเนี่ยนะคะต้องลาออกไปเลยประเด็นก็คือประธานาธิบดีที่ขึ้นมาแทนอีซึงมันเป็นคนที่สองเนี่ยนะคะอยู่ได้แป๊บเดียวมากๆค่ะก็ถูกนายทหารคนนึงนะคะชื่อว่าพลตรีพัคจองฮีเนี่ยรัฐประหารขึ้นในวันที่สิบหกพฤษภาคมปีหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ดค่ะเขาจะเรียกเหตุการณ์ปฏิวัตินี้ว่าเหตุการณ์ปฏิวัติ ห้าจุดหนึ่งหก นะคะซึ่งต้องบอกว่าการปฏิวัติครั้งนี้ประชาชนในประเทศตอนนั้น happy มากนะประชาชนส่วนใหญ่ตอนนั้นเนี่ยเบื่อกับความวุ่นวายทางการเมืองที่ประท้วงกันมาตั้งแต่สมัยอีซึงมันสมัยประธานาธิบดีสมัยที่สองและถึงจะมีการต่อต้านอยู่บ้างอะไรอยู่บ้างแต่คนส่วนใหญ่เนี่ยเขารู้สึกว่าเฮ้ยในที่สุดการเมืองของเกาหลีก็มีทางออกเราจะได้สงบกันสักทีหลังจากที่มันวุ่นวายมานาน ดังนั้นการรัฐประหารครั้งนั้นเนี่ยนะคะก็สำเร็จไปค่ะส่วนตัวประธานาธิบดีเนี่ยก็ดำรงตำแหน่งต่อไปในนามอย่างเดียวเนี่ยนะอีกสักพักหนึ่งเพราะว่ากฎหมงกฎหมายบังคับเอาไว้จนในที่สุดเขาก็ต้องลาออกไปและสุดท้ายเนี่ยนะคะ Park Chung Hee ก็ขึ้นเป็นผู้มีอำนาจอย่างแท้จริงในฐานะประธานสภาสูงสุดเพื่อการฟื้นฟูชาติค่ะซึ่งเขาก็ได้ปกครองเกาหลีนะแล้วเขาก็มีการแก้กฎมงกฎหมายอะไรให้เขาเนี่ยสามารถเป็นประธานาธิบดีไปได้ยาวๆสิบแปดปีเลยค่ะถึงในยุคสมัยเขาเนี่ยนะคะจะมีการช่วยพัฒนาเศรษฐกิจเกาหลีให้ก้าวกระโดดแต่ในยุคสมัยของเขาเนี่ยก็มีการใช้อำนาจเผด็จการอย่างรุนแรงในการปราบปรามคนที่เห็นต่างจนกระทั่งมันทำให้เกิดความไม่พอใจในวงกว้างขึ้นกว้างขึ้นเรื่อยๆนะคะดังนั้นทุกครั้งที่ Park Chung Hee มีการแก้กฎหมายหรืออะไรเพื่อให้ตัวเองอยู่ต่อได้เนี่ยประชาชนก็จะออกมาประท้วงออกมาประท้วงกันฝั่ง Park Chung Hee พอประชาชนออกมาประท้วงก็ใช้วิธีประกาศกฎอัยการศึกสู้กับประชาชนประกาศกฎอัยการศึกไปวนแบบนี้ไปสี่รอบได้นะคะแล้วประชาชนเนี่ยก็จะต้องอยู่ภายใต้บรรยากาศแบบนี้มายาวๆสิบแปดปีเลยค่ะนึกภาพสิบแปดปีนี่นานมากนะถ้ามีเด็กคนนึงเกิดมาในปีแรกที่เกิดรัฐประหารโตมาจนอายุสิบแปดก็ยังอยู่ในช่วงเผด็จการอยู่เลยอะดังนั้นกระแสความไม่พอใจเรื่อง Park Chung Hee เนี่ยนะคะมันก็เลยมีมากขึ้นเรื่อยๆและมันไม่ได้มีแค่ในหมู่ประชาชนค่ะแต่ในหมู่แบบพวกข้าราชการรัฐบาลหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมันก็มีคนไม่พอใจเหมือนกันไงจนกระทั่งสุดท้ายเนี่ยนะคะมันก็เลยนำไปสู่เหตุการณ์ลอบสังหารประธานาธิบดีพัคจองฮีค่ะซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้มันก็ไม่ได้เกิดข้างถนนหรืออะไรเลยนะแต่มันเกิดขึ้นที่เซฟเฮาส์ของสำนักข่าวกองกลางแห่งเกาหลีนะคะซึ่งมันอยู่ภายในทำเนียบประธานาธิบดีเองค่ะประเด็นคือคนที่ทำคือใครรู้ป่ะผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองนั่นแหละซึ่งถามว่าแรงจูงใจคืออะไรอ่ะเราดูคนนั้นมาเยอะเราต้องหาแรงจูงใจต้องบอกว่ายังไม่ชัดนะคะทุกคนคือจากรายงานที่เขามาสืบสวนสอบสวนกันทีหลังเนี่ยเขาบอกว่าวันนั้นน่ะสองฝั่งเนี่ยมีการทะเลาะกันเถียงกันเนื่องจากว่าประธานาธิบดีเนี่ยไม่พอใจนะคะว่าทำไมประชาชนออกมาประท้วงแล้วทำไมสำนักข่าวกรองไม่รู้เรื่องทำไมไม่เตือนฉันก่อนไม่ห้ามฉันก่อนแบบคือข่าวกรองมันควรจะมีข่าวมาก่อนแล้วฉันจะได้เบรกทันและจะได้มีการออกไปปราบปรามประชาชนที่จะมาประท้วงส่วนฝั่งผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองเนี่ยก็บอกว่าเอาแล้วฉันจะไปรู้ได้ยังไงว่าประชาชนจะออกมากี่คนคือก็รู้ว่าไม่พอใจแต่จะรู้ไหมว่าไม่พอใจขนาดไหนอะไรยังไงมันใช่ความผิดฉันหรอแล้วเขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้ผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองคือฟิวส์ขาดเลยเนี่ยนะคะก็เพราะว่าประธานาธิบดีบอกว่าเธอต้องไปหยุดการประท้วงนี้เดี๋ยวนี้เลยนะไม่งั้นฉันจะสั่งยิงประชาชนนี่แหละผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองก็เลยจัดการให้เลยค่ะจัดการประธานาธิบดีไปก่อนเลยนะคะก่อนที่จะมายิงประชาชนฟังดูดีใช่ไหมฟังดูเป็นฮีโร่ฮีโร่แต่เราก็ไม่รู้ไงว่าวันนั้นสรุปเขาทะเลาะอะไรกันเขาได้พูดประโยคแบบนี้กันหรือเปล่าเป็นฮีโร่ขนาดนี้หรือเปล่าเพราะว่าเรื่องทั้งหมดนี้ก็มาจากปากคำของผู้อำนวยการสำนักข่าวกรองที่เป็นคนมาเล่านั่นแหละเนื่องจากคู่กรณีตายไปแล้วไงแต่ใดๆก็ตามชีวิตก็ต้องดำเนินต่อไปนะคะก็มีการตั้งประธานาธิบดีคนใหม่ขึ้นมาทีเนี้ยประธานาธิบดีคนใหม่พอขึ้นมาปุ๊บประชาชนก็แบบเฮ้ยคนนี้มาได้ยังไงไม่ได้มาจากการเลือกตั้งคือมันเป็นการแต่งตั้งต่อเลยแล้วก็เป็นประธานาธิบดีที่แบบอ่อนแอไม่ได้มีความนิยมมาก่อนอะไรมาก่อนคนที่แล้วเนี่ยประชาชนเขาก็มองว่าอุ้ยมากอบกู้ประเทศหรือเปล่ายังสับสนสับสนอยู่ก็เลยไม่ได้ว่าอะไรแต่เคสคนนี้ประชาชนคือแบบเธอเธอเป็นใครเธอมาจากไหนเธอมาอยู่ดีๆเธอขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีของฉันได้เธอแบบมาเป็นหุ่นเชิดอะไรของใครหรือเปล่าคนเกาหลีเขาไม่เอากันค่ะ ดังนั้นนะคะคนเกาหลีที่กำลังคุกรุ่นอยู่ตอนนั้นก็เลยลุกขึ้นมาประท้วงอีกครั้งหนึ่งก็ประท้วงประท้วงประท้วงปรากฏว่าจังหวะนั้นเองที่คนเกาหลีประท้วงนะคะมีนายพลอีกคนนึงชื่อว่า Chun Doo-hwan ก็เลยอาศัยจังหวะนี้ลุกขึ้นมาแล้วก็บอกว่านี่ไงประเทศไม่สงบฉันขอกระทำการรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งจำชื่อ Chun Doo-hwan ไว้ดีๆนะเพราะว่า Chun Doo-hwan เนี่ยเขาก็ขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีคนใหม่และมันก็มีคนเอ๊ะกันว่าเอ๊ะ Chun Doo-hwan นี่อยู่ภายหลังการลอบสังหารประธานาธิบดีคนนู้นหรือเปล่านะเพราะว่า Chun Doo-hwan ก่อนที่จะขึ้นมาทำรัฐประหารเนี่ยนะเขาไปยุ่งกับการสืบสวนสอบสวนไปแทรกซึมแทรกแซงอะไรจนเขาได้เป็นผอ.หน่วยสืบสวนกลางอะประมาณหนึ่งเดือนก่อนที่เขาจะทำรัฐประหารเลยค่ะทุกคนก็แบบเอ๊ะเธอเป็นคนที่ได้ผลประโยชน์เต็มๆเลยแน่นอนนะคะว่า Chun Doo-hwan ขึ้นมาเนี่ยประชาชนเกาหลีคือกรี๊ดเลยนะว่าเฮ้ยเธอจะรัฐประหารแบบนี้ไม่ได้ฉันเพิ่งจะผ่านพ้นแบบยุคสมัยรัฐประหารยาวมาสิบแปดปีดังนั้นเขาก็เลยออกมาชุมนุมกันเยอะมากตามจุดสำคัญต่างๆโดยเฉพาะบริเวณกรุงโซลเนี่ยเขาบอกว่าน่าจะมีประมาณแบบ เจ็ดหมื่น คนได้ก็คือทั้งประชาชนทั้งนักศึกษาทั้งอะไรก็ออกมาออกมาแต่ฝั่ง Chun Doo-hwan เนี่ยนะคะเขาก็ไม่ได้ปล่อยค่ะเขาก็ปราบปรามผู้ชุมนุมแบบรุนแรงและเขาว่ากันว่า Chun Doo-hwan เนี่ยปราบปรามผู้ชุมนุมรุนแรงมากกว่า Park Chung Hee อีกนะเพราะว่าตลอดเวลาที่เขาปกครองเนี่ยนะคะมีประชาชนมีพวกผู้เห็นต่างทางการเมืองเนี่ยถูกจับมากกว่า หนึ่งพัน คนมีนักข่าวถูกปลดออกจากตำแหน่ง สี่ร้อย คนผู้นำแรงงานหลายร้อยคนก็ถูกไล่ออกจากงานแล้วก็ยังมีการรวบผู้ชุมนุมตามท้องถนนเนี่ยนะคะมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน คนค่ะประเด็นคืออะไรรู้ป่ะทุกคนที่เขาสลายสลายได้เนี่ยนะคะเขาสลายได้แค่ในกรุงโซลแต่ในจุดอื่นๆเนี่ยมันยังมีการชุมนุมต่อโดยเฉพาะจุดหนึ่งนะคะก็คือกลุ่มประชาชนแล้วก็นักศึกษามหาวิทยาลัยชอนนำซึ่งอยู่ที่เมืองกวางจูนี่แหละค่ะแล้วรัฐบาลก็คือปราบไม่สำเร็จสักทีอ่ะจนกระทั่งข้ามมาจากชุมนุมใหญ่ครั้งแรกในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนะคะข้ามมาวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ Chun Doo-hwan ก็เลยประกาศกฎอัยการศึกค่ะโดยเขาอ้างบอกว่าเนี่ยนะมันมีพวกสายลับแฝงตัวมาจากเกาหลีเหนือพล็อตคุ้นไหมคุ้นมากแต่ใดๆก็ตามพอมีการประกาศกฎอัยการศึกออกมาปุ๊บอ่ะทุกอย่างก็ต้อง shutdown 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 ไปหมดนะคะและกำลังทหารก็ไปอยู่ในมือของประธานาธิบดีใช่ปะดังนั้นนะคะเขาก็เลยสั่งทหารเนี่ยไปปิดล้อมบริเวณกวางจูเป็นแสนนายเลยค่ะแต่ปรากฏว่าการที่ทหารออกมาเยอะๆเนี่ยนะก็ยิ่งทำให้ประชาชนไม่พอใจเข้าไปใหญ่คือจากเดิมอาจจะคิดว่าเฮ้ยส่งทหารไปเยอะแล้วจะเลิกเปล่าใจยิ่งทหารออกมาเยอะประชาชนก็ยิ่งออกมาเยอะนะคะจนกระทั่งวันที่ สิบแปด พฤษภาคมเนี่ยก็เลยมีการปะทะกันแบบรุนแรงซึ่งในระหว่างที่เขานัวกันก็คือโอ้โหมีคนตายมีอะไรเขาว่ากันว่าสองคนแรกเนี่ยเป็นนักศึกษาหรือในบางแหล่งเขาก็บอกว่าคนแรกเนี่ยเป็นแค่แบบคนหูหนวกที่เดินผ่านไปแถวนั้นด้วยซ้ำอ่ะแล้วพอมันมีการปะทะกันผู้ชุมนุมก็หนีไปตามจุดต่างๆของเมืองกวางจูทหารก็ไปตามล่าอีกอะไรอีกก็เอาว่านัวกันเละเทะตุ้มเป๊ะตรงนั้นเลยอะค่ะซึ่งสาเหตุที่มันเละเทะขนาดนั้นเนี่ยนะก็เพราะว่าทหารไม่ได้มามือเปล่านะคะแต่ทหารมาพร้อมอากาศยานรบแล้วก็เฮลิคอปเตอร์ติดตั้งอาวุธด้วยนี่ยังไม่นับรถถงรถถังที่ขับมาคุมที่ว่าการเมืองกวางจูอีกนะคือเรียกได้ว่าทหารแทบจะเปิดสงครามกับประชาชนแล้วอะในขณะที่ฝั่งประชาชนก็ไม่ยอมให้ เขาทำฝ่ายเดียวนะคะประชาชนก็เลยบุกเข้าไปยึดคลังอาวุธบ้างอะไรบ้างแล้วก็เอาอาวุธเนี่ยมาสู้กลับทำให้เหตุการณ์การปะทะกันในครั้งนี้เนี่ยนะคะกลายเป็นการปะทะกันครั้งรุนแรงอันดับต้นๆของแบบการเมืองเกาหลีเลยเพราะว่ามีผู้เสียชีวิตแบบหนึ่งร้อยห้าสิบคนแล้วก็ผู้บาดเจ็บอีกแบบหลายพันอะประเด็นคือในระหว่างหนึ่งสัปดาห์นั้นที่เขามีการปะทะกันเนี่ยนะคะคนในกวางจูคือปะทะกันหนีกันนู่นนี่นั่นมั่วซั่วไปหมดในขณะที่คนนอกกวางจูแทบจะไม่รับรู้ข่าวสารเลยคือก็พอรู้ว่ามันมีการปะทะกันแต่ก็ไม่รู้เลยว่าเกิดอะไรขึ้นในเมืองเขาถล่มกันไปขนาดไหนญาติพี่น้องฉันจะเป็นยังไงบ้างแต่เอาว่าหลังจากเหตุการณ์นี้ดำเนินมาประมาณหนึ่งสัปดาห์นะคะการปะทะก็จบลงซึ่งมันจบลงด้วยการพ่ายแพ้ของประชาชนค่ะประเด็นก็คือจากเหตุการณ์นี้เนี่ยนะคะมันมีคนเอ๊ะๆกันว่าเฮ้ยสหรัฐอเมริกาอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าช่วยหรือเปล่านะคะเพราะว่าในช่วงเวลานี้ประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์ของสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะคะมีการส่งทั้งกองทหารทั้งอาวุธแล้วก็ส่งเรือบรรทุกของเกาหลีใต้เนี่ยนะเข้าไปตรงบริเวณนั้นคือเหมือนส่งให้กับรัฐบาลเกาหลีอะแต่ฝั่งประธานาธิบดีจิมมี่คาร์เตอร์เนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าเออใช่ฉันส่งไปจริงแต่ว่าส่งให้ไปจัดการเกาหลีเหนือไม่ได้ส่งให้เอาไปใช้ปราบปรามประชาชนตัวเองอย่างไรก็ตามนะคะคนเขาก็บอกกันว่าตอนที่มันเกิดเรื่องเนี่ยทหารอเมริกาก็ตกใจจริงแหละว่ามันเกิดเรื่องนี้ขึ้นได้ยังไงแต่ก็ไม่ได้ถอนทหารไงเขาสั่งให้ไปช่วยสั่งให้ไปอะไรก็ทำแถมไม่กี่วันก่อนที่จะเกิดเหตุการณ์สังหารหมู่กวางจูเนี่ยนะคะผู้แทนของประธานาธิบดีสหรัฐกับชอนดูฮวานเนี่ยยังมีการพูดคุยอะไรกันอยู่เลยซึ่งมันก็มีคนวิเคราะห์ว่าที่อเมริกาทำแบบนี้ก็เพื่อว่าผู้นำคนใหม่ของเกาหลีใต้ไม่ว่าจะเป็นเผด็จการหรือเปล่าอะไรยังไงจะได้ยังสนิทกับสหรัฐอเมริกาอยู่มันจะได้ไม่มีปัญหาอะไรกันมันไม่เหมือนอิหร่านที่แบบผู้นำคนใหม่ขึ้นมาแล้วก็ทะเลาะกับอเมริกากับอะไรนะคะดังนั้นเหตุการณ์นี้ก็เป็นอีกเหตุการณ์หนึ่งที่คนเอ๊ะกันว่าสหรัฐอเมริกาเนี่ยทำเพื่อผลประโยชน์ตัวเองมากกว่าสิทธิเสรีภาพของประชาชนชาวเกาหลีหรือเปล่านะคะแต่ใดๆก็ตามค่ะอเมริกาไม่ใช่ประเด็นของคลิปนี้เนาะจุดหลักๆของคลิปนี้เลยเนี่ยเรากลับมาที่เกาหลีดีกว่าหลังจากเหตุการณ์สังหารหมู่กวางจูเนี่ยนะคะก็ต้องบอกว่าเกาหลีก็แทนที่จะหลุดพ้นจากเผด็จการจากอะไรนะก็ต้องอยู่ในวงเผด็จการเนี่ยยาวไปอีกเจ็ดปีค่ะโดนไปสิบแปดเว้นมาจุดนึงต่อไปอีกเจ็ดจนกระทั่งข้ามมาปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเจ็ด เนี่ยนะคะชอนดูฮวานเนี่ยก็พยายามจะส่งอำนาจให้กับผู้สืบทอดของตัวเองที่ชื่อว่าโนแทอูค่ะและที่สำคัญคนนี้เขาเกี่ยวข้องกับวันที่แบบมีการสังหารหมู่กวางจูด้วยนะดังนั้นพอคนนี้จะได้ขึ้นมาจะได้ขึ้นมาประชาชนก็คือไม่โอเคสุดท้ายเนี่ยนะคะประชาชนเลยออกมาชุมนุมกันเยอะมากค่ะเขาจะเรียกเหตุการณ์นี้ว่า June Uprising นะคะคือการแบบลุกขึ้นสู้ในเดือนมิถุนายนซึ่งเขาว่ากันว่ามีประชากรชาวเกาหลีใต้ออกมาประท้วงกันเป็นจำนวน หนึ่งจุดห้า ไม่ใช่แสนค่ะล้านคนนะคะสุดท้ายชอนดูฮวานที่ตอนนั้นยังอยู่ในตำแหน่งเนี่ยก็เลยต้องแบบลาออกไปอ่ะแต่โอเคเขาก็เตรียมโนแทอูเอาไว้แล้วใช่ไหมโนแทอูก็ได้ขึ้นมานะคะแต่ว่าขึ้นมาก็ทำอะไรไม่ได้เท่าไหร่ก็อยู่ไปจนครบวาระสี่ปีปุ๊บเขามีการเลือกตั้งใหม่ทีเนี้ยเกาหลีใต้ก็คือไม่ยอมแล้วเขาก็เลือกแบบคนจากฝั่งประชาธิปไตยจากอะไรเรียกได้ว่าถือว่าเป็นประธานาธิบดีของเกาหลีใต้คนแรกเลยนะคะที่ได้มาจากการเลือกตั้งค่ะทั้งๆที่ตั้งประเทศมานานแบบนานแล้วนะแล้วพอเกาหลีใต้มีรัฐบาลที่เป็นพลเรือนเนี่ยนะคะสถานการณ์การเมืองของเกาหลีใต้ก็เลยโอเคมายาวๆเลยค่ะจนกระทั่งมามีการประกาศกฎอัยการศึกเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี่แหละนี่คือสาเหตุที่ทำให้ทุกคนรู้สึกว่าเป็นเรื่องใหญ่ทีนี้คำถามคือแล้วทำไมไม่มีใครพยายามทำอะไรอีกในช่วงเวลานี้ช่วงเวลาใหญ่ๆเลยที่ไม่มีใครทำอะไรก็เพราะว่าฝั่งเกาหลีใต้เนี่ยเขามีนโยบายออกมาจัดการกับคนที่พยายามจะทำรัฐประหารแบบจริงจังค่ะอย่างตอนที่ชอนดูฮวานลงจากอำนาจปุ๊บเนี่ยนะคะรัฐบาลพลเรือนก็คือมีการสืบสวนสอบสวนอะไรกันจริงจังมากคือเขาต้องการเอาผิดทั้งชอนดูฮวานแล้วก็โนแทอูในฐานะกบฏแล้วก็เป็นผู้ร้ายตัวจริงจากเหตุการณ์สังหารหมู่กวางจูค่ะถึงตอนแบบระยะเวลาสั้นๆที่โนแทอูขึ้นมาเป็นประธานาธิบดีจะมีความแบบพยายามชดเชยบ้างอะไรบ้างแต่มันก็ไม่เพียงพอไงทุกคนก็ยังรู้สึกว่าเฮ้ยชดเชยแค่นี้มันไม่พอนะดังนั้นนะคะมันก็เลยนำมาสู่การร่างกฎหมายพิเศษขึ้นมาค่ะชื่อว่ากฎหมายพิเศษเพื่อพิจารณาเกี่ยวกับเหตุการณ์การเรียกร้องประชาธิปไตยในวันที่ สิบแปด พฤษภาคมก็คือเป็นกฎหมายที่ทำขึ้นมาเพื่อเอาผิดชอนดูฮวานแล้วก็โนแทอูนะคะและศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยได้ตัดสินคดีนี้ก็คือโทษสูงสุดอยู่ที่ประหารชีวิตค่ะอย่างไรก็ตามนะคะมันก็เป็นโทษในเชิงแบบเชิงทางทฤษฎีเพราะว่าพอถึงเวลาจริงๆเขาก็ลดโทษแล้วก็มีการแบบอภัยโทษอภัยโทษมาสุดท้ายก็ติดคุกไม่ได้นานอะไรขนาดนั้นแต่อย่างน้อยมันก็ทำให้คนที่คิดจะทำในอนาคตเนี่ยรู้แล้วไงว่าอ๋อโทษมันสูงได้ขนาดนี้เลยนะเธอแล้วเธออาจจะไม่ได้ลดโทษก็ได้อะไรก็ได้นะแล้วยังไม่พอนะคะฝั่งเกาหลีใต้เองเนี่ยเขาก็เจ็บปวดจากเหตุการณ์ความวุ่นวายเหล่านี้จนกระทั่งเขาก็พยายามจะส่งต่อความคิดความรู้เนี้ยให้กับคนรุ่นถัดๆไปด้วยการทำหนังทำซีรีส์ทำอะไรเกี่ยวกับเหตุการณ์เนี้ยกระจายเต็มไปหมดเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น Reply หนึ่งเก้าแปดแปด Youth of May A Taxi Driver ก็คือเล่าเรื่องเกี่ยวกับกวางจูกวางจูกวางจูนี่แหละเป็นบทเรียนให้กับคนที่มาดูในรุ่นหลังนะคะและทั้งหมดนี้นะคะก็คือเรื่องราวที่วิวเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังค่ะก็หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้วิวแล้วก็กดแชร์เพื่อชวนเพื่อนๆมาดูด้วยกันค่ะแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้านะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะเรื่องวันนี้จริงๆมันเป็นเรื่องที่ซีเรียสมากๆแบบมากๆเลยนะทุกคนแต่วิวอาจจะไม่ได้เล่าละเอียดในบางจุดนะคะเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราเห็นภาพมากไปอะไรมากไปคลิปนี้ปลิวออกจาก YouTube แน่นอนนะคะดังนั้นวันนี้ก็เลยเน้นเป็นเรื่องของคอนเซปต์คร่าวๆแล้วก็ที่มาที่ไปอะไรที่น่าจะทำให้ทุกคนเข้าใจเหตุการณ์เข้าใจสถานการณ์ได้ดีขึ้นค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วกันนะคะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ